สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินไหมคะ โอเคสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา LastIdol Unit SOMEDAY สวัสดีค่ะขนมหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ หยดน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะเรมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะอายค่ะ
อ่ะ หนูว่า หลาย ๆ คนที่นี่อาจจะยังไม่รู้จัก LastIdol ใช่ไหมคะงั้นหนูขอเล่าก่อนเลยว่ากว่าจะมาเป็นพวกเราทั้ง
ค่ะ
6 คนได้เนี่ย พวกเราได้ผ่านอะไรที่ยากลำบากมามากเลย นั่นก็คือการแข่งขันในรายการ
ใช่
LastIdol Thailand ค่ะ ซึ่งเป็นรายการ Survival Audition จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ produce โดยคุณนากิโมโตยาสุชินะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเรามีทั้งหมด 6 unit ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ โดยจะมี unit หลักนะคะ ชื่อ unit ว่าโพเทียค่ะ
แล้วก็ unit รองนะคะ มีทั้งหมด 5 unit เริ่มต้นด้วยเอกาโอะค่ะ
ต่อมาด้วย SOMEDAY ค่ะ
โฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ
อ้าวโซลาทีเชิร์ตค่ะ
โซลาโต แล้วก็ unit พิเศษนะคะ ที่มาจากแรงเชียร์แรงโหวตของแฟนๆเลยคือ Close Friend ค่ะ เรื่องเพลงวันนี้นะคะ เพลงของเราเราจะมาแสดงเพลง
Again and Again ค่ะ ก็คือเพลงของเรานะคะ ความหมายของเพลงมาพูดถึงความหมายเพลงกันก่อน
ค่ะ
ความหมายเพลงของเราเนี่ยเป็นการให้กำลังใจล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจทั้งตัวเราเอง หรือให้กำลังใจทั้งทุกๆ คนที่มาฟังเพลงนี้นะคะ หนูเชื่อว่าใครที่ผ่านมาฟังเพลงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มากก็น้อยนะคะ จะต้องได้รับกำลังใจพลังบวกจากพวกเราไปแน่นอนค่ะ
ใช่
แล้วก่อนที่จะไปฟังเพลงของพวกเรานะคะ วันนี้หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยเต้นตามเพลงท่อนฮุกของพวกเรานะคะ คือวิธีการทุกคนนะคะ ไม่ยากท่านี้ไม่ยากเลยก็คือ
เบาๆค่ะเบา
ยกนิ้วก้อยขึ้นมาชูนิ้วก้อยขึ้นมาสองข้างนะคะแล้วก็แตะกันเบาๆเสร็จปุ๊บหนึ่งสอง
นิ้วก้อย
หนึ่งสอง โอ้ยสวยมากพอทุกคนทำพร้อมกันแล้ว
อ่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเต้นตามกันด้วยนะคะ
ใช่ทำประมาณ 3 ครั้ง
ใช่ บางครั้งที่เราทำนะคะ งั้นเราช้าไม่รอ
รอ
ช้าไม่ล่ะ
ช้าช้ารอจะไม่รอช้า
ไม่รอช้า
อ้าวโอเค เราไปกันเลยไหมเข้าที่ระวังไป